และนี่ก็คือสภาพของนาข้าวนะครับที่ไม่ได้รับน้ำทำให้ชาวนาในจังหวัดสุพรรณบุรีครับต้องออกมารวมตัวเรียกร้องให้ทางกรมชลประทานปล่อยน้ำลงสู่คลองมะขามเฒ่าอู่ทองครับเพื่อที่จะได้มีการสูบน้ำลงสู่พื้นที่นาของตัวเองนะครับเพราะไม่เช่นนั้นภายใน เจ็ดถึงสิบ วันถ้ายังไม่ได้รับน้ำอีกก็จะส่งผลทำให้ข้าวที่ปลูกอยู่แห้งและเสียหายตายทั้งหมดครับ ชาวนาในสี่อำเภอประกอบด้วยอำเภอเมือง อู่ทอง ดอนเจดีย์และสามชุก มารวมตัวกันอีกครั้งที่วัดหนองผักนาค หลังจากก่อนหน้านี้ได้มีการยื่นหนังสือถึงทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เข้ามาเร่งช่วยเหลือชาวนา เนื่องจากประสบปัญหาไม่มีน้ำที่จะทำนา ซึ่งในวันนี้ก็ได้มีการมารวมตัวกันอีกครั้ง โดยมีเจ้าหน้าที่จากกรมชลประทานรวมถึงสสและอดีตสสในพื้นที่เป็นคนประสานรับเรื่อง โดยผลจากการพูดคุยหารือก็ได้ข้อสรุปว่า กรมชลประทานจะเปิดน้ำลงสู่คลองมะขามเฒ่าอู่ทองเพิ่มจาก สามสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็น สี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งเกินกว่าที่ได้มีการออกแบบเอาไว้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน พร้อมทั้งให้มีการจัดแบ่งคิวสำหรับการสูบน้ำ ทั้งนี้แม้จะตกลงกันได้แล้ว แต่ชาวนาเองก็ขอรอดูสถานการณ์อีก สี่ถึงห้า วัน เพราะที่ผ่านมาเกิดปัญหาเรื่องน้ำไหลไปไม่ถึงพื้นที่บริเวณท้ายคลอง
ชลประทานเนี่ยปล่อยน้ำไม่ได้ดูชาวนาไม่ได้ฟัง ไม่ได้ดูผู้นำชาวนาไม่ได้ดูว่าน้ำข้างล่างมันถึงขนาดไหนยังไงนะครับปล่อยน้ำขาดช่วงเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะน้ำวันนี้นะครับถึงจะเยอะ แต่ผมยังเชื่อว่ามันจะถูกไหมมันจะใช้ได้ไหมที่นโยบายนี้ผมยังไม่เชื่อหรอกต้องรอดูอีก สามสี่ วันก่อน เพราะเราผ่านมาเห็นเครื่อง ตั้งเป็นร้อยเครื่องเลยนะครับถ้าเขาติดเครื่องเมื่อไหร่เนี่ยน้ำของผมก็ยุบไปหมดแล้วคงไม่ได้มันอยู่ไปคลองไม่ได้แล้ว
คนละครั้ง
ทีมข่าว Voice TV ได้ลงไปดูในพื้นที่และพบว่าต้นข้าวที่ปลูกมาได้หนึ่งเดือนกว่า
บ้านโค้ง เออบ้านโค้งโค้งโค้งค่าย
บางส่วนเริ่มเหี่ยวเฉา
อ่าอ่างอ
บางส่วนก็เริ่มมีใบสีเหลืองเนื่องจากขาดน้ำ ซึ่งชาวบ้านที่นี่บอกกับทีมข่าวว่าปัญหาน้ำแล้งเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี แต่ปีนี้มีทั้งปัญหาน้ำท่วมมาซ้ำเติมอีก ตอนนี้จึงรู้สึกเครียดมากจนไม่อยากที่จะมาเห็น
ไม่อยากมาออกมานาเลย เพราะมันทำใจไม่ได้อ่า เพราะมันถ้าภายในสิบวันน้ำไม่มาถึงก็คือจบกัน อ่าไม่รู้จะเอาเงินทองที่ไหนไปใช้ค่าเช่าหนี้สินเข้าที่เรากู้ยืมเข้ามา อ่า
ปัญหาเรื่องของน้ำนี่มันเป็นอย่างนี้ทุกปีไหม
ทุกปีอย่างนี้ทุกปีเพราะชีวิตชาวนาก็เป็นอย่างเงี้ย อ่า ไม่มีวันดีไม่มีวันมีใครเห็นใจอ่ะ ร้องเรียนมากก็โดนด่าอีก
คลองมะขามเฒ่าอู่ทองถือเป็นคลองสายหลักในการเพาะปลูกทำการเกษตรในหลายอำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งมีพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์กว่า สองแสนสามหมื่น ไร่ ซึ่งคลองมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตร โดยต้นคลองรับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านจังหวัดชัยนาท เชื่อมต่อมายังจังหวัดสุพรรณบุรี โดยปกติน้ำสามารถที่จะไหลผ่านได้สูงสุด สามสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปัญหาที่เกิดขึ้นจึงเป็นเรื่องของน้ำที่ไหลมาไม่เพียงพอ เนื่องจากชาวนาบริเวณทางต้นคลองจะเร่งสูบน้ำเข้านาของตัวเอง ส่งผลให้น้ำไหลไปยังปลายคลองเป็นจำนวนน้อย ประกอบกับก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องของอุทกภัย จึงจำเป็นต้องมีการลดการปล่อยน้ำลง
ที่เหตุผลที่ที่ เกษตรกรว่าแห้งนั้นคือเป็นช่วงจังหวะที่ ในช่วงอุทกภัยเนี่ยเราจำเป็นต้องลดน้ำเพราะหากว่าเราระบายน้ำไปจนสุดถึง อำเภออู่ทองแล้วเนี่ยอำเภออู่ทองไม่มีที่ที่จะไปไหนแล้วก็น้ำก็อาจจะมีมีผลทางด้านอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ไม่มีผลกระทบทางด้านนั้น
ปัญหาเรื่องของน้ำแล้งไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูกข้าวของชาวนาในจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารด้านข้อมูลก็เป็นอีกหนึ่งปัญหา โดยเฉพาะให้เริ่มเพาะปลูกข้าวนาปังตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนี้ แต่ชาวนากลับไม่รู้ล่วงหน้า จึงได้มีการปลูกไปก่อนหน้านี้จนประสบปัญหาอย่างที่เป็นอยู่ อัศนัยปัญญามาง Voice TV รายงาน